โอมชานติ วันนี้วันที่สี่เดือนกันยายนปีสองพันยี่สิบห้าเราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรัก ได้ให้มรดกแห่งความรัก กับลูกๆในยุคบรรจบพบกัน เพราะฉะนั้นจงให้ความรักกับทุกๆคนอย่าได้โกรธ คำถามหนทางอะไรที่พ่อได้แสดงให้ลูกเห็นเพื่อที่ลูกๆนั้นจะรักษาทะเบียนของลูกให้ดี คำตอบพ่อได้แสดงให้ลูกเห็นหนทางแห่งความรัก ท่านได้ให้สีหมัดกับลูกๆ ลูกๆให้ปีปฏิสัมพันธ์อยู่กับทุกๆคนด้วยความรัก อย่าทำให้เกิดความทุกข์กับใคร อย่าได้แสดงการกระทำที่ผิดๆใดๆ ด้วย การสัมผัสทางกายของลูก ให้ตรวจสอบอยู่เสมอ ฉันนั้นมีสันดานปีศาจไหม ฉันนั้นอารมณ์เสียไหม ฉันนั้น ขุ่นมัวอยู่กับสิ่งใดๆไหม หลักของคุณธรรมจุดแรก จงทำอุปนิสัยและความประพฤติของลูกให้เป็นเหมือนกับเทพ อย่าได้พูดคำพูดที่เป็นปีศาจใดๆ ดวงตาของลูกจะต้องไม่เคยเป็นอาชญากร จุดที่สอง จิตวิญญาณปีศาจร้ายของความโกรธทำให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่ยิ่ง มัน ใช้สองมือในการที่จะตบ เพราะฉะนั้นถ้าใครโกรธ จงก้าวออกมาข้างๆและอธิบายให้กับเขาด้วยความรัก พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวของความสำเร็จตลอดเวลา ด้วยวิธีการของการละทิ้งและตาปเสียและงานรับใช้ การละทิ้งและตาปเสียนั้นเป็นพื้นฐานแห่งความสำเร็จ ผู้ที่มีความตั้งใจที่แท้จริงในการสละละทิ้งสามารถมาเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงได้ โดยการมีการละทิ้งที่ลูกสามารถสร้างโชคของตัวลูกเองและโชคของคนอื่นๆได้ การมีความมุ่งมั่นนี้นั้นคือการทำตัปเสีย ดังนั้น โดยการมีการละทิ้งตัปเสียและความตั้งใจในการที่จะรับใช้ ความตั้งใจที่จำกัดของลูกทั้งหมดก็จะจบลงแล้วชุมนุมก็จะกลับมาเต็มไปด้วยพลัง เมื่อคนหนึ่งแนะนำบางสิ่งและอีกคนหนึ่งทำตาม เมื่อไม่มีฉัน หรือเธอหรือของฉันหรือของเธอ ลูกต่อมาก็จะมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จ และเป็นอิสระจากอุปสรรคได้ คติพจน์ ไม่ทำให้เกิดความทุกข์ต่อใครๆแม้ในความคิดของลูกก็คือการมีความไม่รุนแรงอย่างสมบูรณ์ อัจฉะ โอมชานติ